ค่ะสำหรับท่าที่สี่นะคะ ก็จะมีการฝึกบริหารกล้ามเนื้อ การฝึกงอเข่านะคะ โดยวิธีนะคะก็ให้คนไข้นะคะอยู่ในท่านอนไว้คว่ำเนี่ยนะคะ แล้วก็ให้กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ ค่อยๆกดลากนะคะ ส้นเท้าเข้าหาแก้มก้นนะคะ ช้าๆนะคะ ถามว่าเราจะให้งอเข่าเท่าไหร่นะคะ ให้งอเข่าเพียงแค่ฝ่าเท้าแนบพื้นพอดีนะคะ แล้วค้างไว้นะคะ ให้คนไข้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กระดกปลายเท้าขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆถอยไปส้นเท้าออกนะคะ ช้าๆเบาๆนะคะ จนหลังเข่านะคะ แนบลงกับพื้นแล้วนะคะ ค้างไว้นะคะ แล้วก็ผ่อนสบาย สำหรับท่านี้นะคะ ให้ทำได้นะคะ ห้าถึงหก ครั้งนะคะ สลับซ้ายขวานะคะ ให้ทำทุก สอง ชั่วโมงค่ะ